ความทุกข์ที่กระจกมองไม่เห็น ความทุกข์มักถูกบดบังด้วยภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา เหมือนกับการที่หลายคนต้องทำเป็นคนเข้มแข็งทั้งที่ภายในอ่อนแอ เหมือนกับการที่ผู้นำเจอปัญหาที่ต้องแบกรับไว้ แต่ต้องบอกว่าไม่เป็นอะไร ความทุกข์ในรูปแบบที่ต้องดี ต้องสมบูรณ์แบบ ต้องเลิศกว่าใครทั้งหลาย คือการแบกอัตตาในรูปแบบที่เราต้องมีหน้าที่ ทำหน้าที่การงานทางสังคม แต่เมื่อถึงเวลาที่เราปล่อยวางก็ให้กลับมาดูแลความทุกข์ โดยทำความเข้าใจมันอย่างถ่องแท้และลึกซึ้ง ด้วยการรู้ให้จริง รู้ชัดว่าสิ่งที่เราเจอในจิตใจมีอาการลักษณะอย่างไร ทุกข์คืออะไร ทุกข์เกิดจากอะไร มีภาวะแบบใด หาต้นตอของสภาวะทางใจจากจิตใต้สำนึก การดับทุกข์เป็นอย่างไร และมีวิธีไหนบ้างที่ช่วยดับทุกข์นี้ได้ นั่นคือกลับมาพิจารณาอริยสัจสี่ในจิตใจของเรานั่นเอง เมื่อเห็นเหตุของความทุกข์อย่างแจ่มชัด เราจึงค่อยๆจัดการปัญหาที่เรายึดไว้ได้ เมื่อเรายอมวางภาพลักษณ์อัตตาต่างๆลง เราจะพบกับความสงบภายในจิตใจที่ไม่ต้องพยายามให้เหมือนใคร แม้แต่การที่เราฝืนดีเกินไปก็ทำให้เราทุกข์ ควรทำสิ่งต่างๆอย่างพอเหมาะพอดี สมควรแก่สภาพแวดล้อมหน้าที่การงาน และไม่ประกอบให้ตนสบายจนขี้เกียจ หรือลำบากจนเกินไป คือเดินทางสายกลางในเส้นทางอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง การปล่อยให้ความทุกข์กัดกินใจนั้นก็ให้รู้ทัน อย่าให้มันเป็นความทุกข์ที่มาหลอกเราให้จมอยู่ในสภาวะที่ช่วยเหลือตนเองไม่ได้ ไม่ว่าปัญหาไหนก็ล้วนมีทางออกเสมอ ทุกปัญหาในโลกล้วนมีคนแก้ไขปัญหานั้นได้ ลองศึกษาจากคนที่พบเจอปัญหาใกล้เคียงกับที่เราพบเจอดู เพราะบางทีการที่เราคิดเองเออเองนั้น ก็ทำให้เราติดกับดักของความคิดเช่นกัน การศึกษาแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นๆ ก็มีส่วนช่วยให้เรามีข้อมูลเห็นสภาวะความเป็นจริงต่างๆได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังเช่นทางธรรม การเข้าใจชีวิตอย่างถ่องแท้เห็นตามความเป็นจริง พระพุทธเจ้าก็ได้สำเร็จมรรคผล เข้าถึงความจริงอันสูงสุด ควรค่าแก่การนำมาศึกษา ทำความเข้าใจ และปฏิบัติตามได้ง่ายในชีวิตประจำวัน เมื่อนำมาวิเคราะห์พิจารณาด้วยปัญญาแล้ว ทุกข์จะเกิดดับไปเองตามธรรมชาติ ถ้ายังหาครูสอนเรื่องชีวิตไม่ได้ ลองศึกษาธรรมะของพระพุทธเจ้าดู เพราะสัจธรรมเครื่องออกจากทุกข์นั้น ท่านตรัสไว้ดีแล้ว เราควรใช้โยนิโสมนสิการ การพิจารณาอย่างแยบคาย และโอปนยิโก ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ในบทธรรมต่างๆ ที่พระองค์ทรงแสดงไว้ ลึกซึ้งและนำมาใช้ดับทุกข์ได้จริง ตั้งแต่ต้นสายปลายเหตุแห่งการเกิด และความดับไม่เหลือของทุกข์โดยสิ้นเชิง อยู่ที่เราแล้วว่าจะหยิบยกสิ่งล้ำค่านี้มาศึกษาหรือไม่ เมื่อได้เห็นแจ้งในทุกข์ จึงหลุดพ้นจากความทุกข์ได้ ผู้ใดเห็นทุกข์เป็นดังขุมทรัพย์ และผู้ชี้โทษ ชี้ทุกข์ ชี้แผล เบื้องหลังความสวยงามที่กระจกไม่สามารถมองเห็นได้ เปรียบดังผู้ชี้ขุมทรัพย์ เพื่อให้เราได้แก้ไขปรับปรุงตนเองไปในทางที่ดีที่ถูกที่ควร เพื่อเดินทางเข้าสู่ความสุข จากความสงบปราศจากอัตตา คือความไม่มีเรา เป็นความเบาอิสระอย่างแท้จริง ทุกอย่างไม่เที่ยง โน้มไปสู่ความเสื่อมอยู่แล้ว ไม่ว่าลาภ ยศ สรรเสริญ นินทา ภายใต้โลกธรรม ควรหรือที่จะทุกข์กับการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆ ปล่อยวางตามธรรมชาติ ให้มันเป็นเช่นนั้นเอง เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี ทุกอย่างล้วนเกิดแต่เหตุปัจจัย เพราะเมื่อเหตุไม่มีแล้ว ผลจะมีได้อย่างไร ความทุกข์ที่พบเจออาจนำพาสิ่งล้ำค่ามาสู่ใจเราให้ก้าวหน้าในทางของพระธรรมก็ได้ ใครจะไปรู้ นอกจากใจที่ยอมรับตามสภาพความเป็นจริง